และนี่คือเมาส์เกมมิ่งไร้สายดีไซน์สวย วี ที เก้า Pro จากแบรนด์ Rapoo เมาส์ wireless gaming ที่เหมาะสำหรับชาวเกมเมอร์ เจ้าตัวนี้มีน้ำหนักที่เบามากๆ เพียง หกสิบแปด กรัม วัสดุลองจับแล้วให้ความรู้สึกแข็งแรงและพรีเมียม สวย สัมผัสดี เขามีมาให้เลือกถึง สอง สีนะ สีดำและสีขาว มีปุ่มตั้งโปรแกรมมาให้ถึง สิบ ปุ่มเลย และยังมีปุ่ม multifunction ที่สามารถตั้งในโปรแกรมได้เลยว่าอยากให้เขาทำอะไร และที่สำคัญเล่นเกมได้นานหลายชั่วโมง เพราะเขามาพร้อมกับแบตเตอรี่ถึง แปดร้อย มิลลิแอมป์ใช้งานได้ยาวๆถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ชั่วโมงกันไปเลย และยังสามารถใช้งานได้ถึง ห้าสิบ ล้านคลิกเลยนะ ตัวนี้เหมาะสำหรับการเล่นเกมมากๆ เพราะเขาปรับค่า ดี พี ไอ ได้ถึง เจ็ด ระดับเลย และมีค่า speed ความเร็วเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าสิบถึงสองหมื่นหกพัน ไปเลย มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ พิก อาร์ สามสามเก้าแปด ที่เหมาะกับสายเกมเมอร์สุดๆ ภายในกล่องเขาก็มี mouse feet เสริม และสติกเกอร์กันลื่นมาให้ด้วยนะ และตัวสายชาร์จของเขาก็เป็นแบบ Paracord Cable ด้วย ชุบหัวทองมาเลย การเชื่อมต่อก็สามารถเชื่อมได้ สอง รูปแบบ เชื่อมต่อแบบสาย Type C และแบบไร้สาย สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ด้วยค่า Polling Rate สูงสุดถึง สี่ เค แต่ต้องซื้อ dongle แยกนะ และใครที่กำลังหาเมาส์ wireless ไว้เล่นเกม แนะนำตัวนี้เลย แถมมีประกัน สอง ปีให้ด้วย สั่งเลย